สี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 มื้อนี้เป็นมื้อสันวันดี ในรอบสี่ห้าปีก็ว่าได้เนาะที่สามไอ้น้องมาเจอกันปกติเอื้อยก็อยู่ไทยพุ่นน้องก็อยู่เฮือนอืมข่อยก็อยู่คนละบ่อนนั่นนี่บ่ค่อยจะได้แบบเห็นกันครบหน้าครบตามื้อนี้ก็เลยแบบเอาเป็ดมาซุ่มแซวบ่าวคำศรีบ่าวเจียกับมาเนาะโอ้ยโทรจนบ่าวเผิงบ่ทันตื่นก็เลยสามสี่ไอ้น้องแล้วก็บ่าวคำศรีบ่าวเจียใส่อย่างใหญ่เนาะทุกคนเนาะมื้อนี้แบบโอ้ยเดี๋ยวมื้อแลงอีกมีสลองอีกอืมอยู่ด้นเติบเอื้อยบัดซ้ำซาน้องออกรถใหญ่เดี๋ยวสิไปจังได๋ไปเบิ่งกันเลยเนาะทุกคนเนาะในคลิปสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะนะ
อย่าปากละ
สวัสดีครับสบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะมื้อนี้เฮาก็อ่ามาซื้อเป็ดทุกคนอืมเมียอยากกินเลือดแป้งเป็ดสิซื้อเป็ดอ่าไปฉลองรถใหม่เฮ้ยังยังยังประมาณอาทิตย์หน้าหรืออาทิตย์ฮื้อเนาะรถมาจังว่ากันใหม่ต้องกินแนวแซ่บๆกว่านั้นเพราะว่ามื้อนี้เอื้อยมาแล้วก็กำลังสิเมื่อสิซื้อเป็ดไปเฮ็ดกินอยู่เฮือนบ่าวหำน้อยเมียก็อยากเปิดแป้งเป็ดโทรเอาทีมงานเข้าไปกินเนาะมาเบิ่งเป็ดกันเนาะเป็ดตัวไหนนี่
สองเจ็ดไปเจ็ดไปนี่แล้วเอาบ่ได้
มันมีคนมันบ่มีคนบัวไอ้ที่เนาะ
บ่บ่มี
บ่มีเนาะ
อือ
แต่ตัวนี้สวยนี่เอาซ้ำดำๆนี่ก็ได้นะ
ตัวตัวเราตัวละเจ็ดไปตัวก้อน
นี่สวยซะ
ตัวนี้ต้องเจ็ดไปลูก
ตัวได้แสนปลาย
ตัวนี้เรามัน
มันก็คือซ้ำกันเบิด
บ่ลูกมันหลายราคาเออตัวนี้ได้ลูกอ่ะ
เท่าไรแสนเท่าไร
เจ็ดแปดเจ็ดเจ็ดตี
แสนเจ็ดแสนห้าก็บ่ได้บ่
เฮ้ย โว้ยลูก <laughs> ถึงมันบ่หลาย
ตัวนี้เท่าไรแสน
สองแสนปลายลูกนี่มันใหญ่ล่ะ
เออนี่ก็ได้
ฮะ
แสนเท่าไรแสนเจ็ด
แสนเจ็ดลูก
โอเคมีถุงใส่เขาบ่
มีแล้วเว้ย
โอเคโอ้ยจะมีจะโอนอะไรบ่
บ่มี
บ่มีโอนไปหาบ่มีเงินสดมีเงินสดบ่
ฮะ
เงินเราบ่เอาโอน
เท่าไหร่
แสนเจ็ดโอ้มีแต่เงินข่อยเบิดนี่
มันข่อยก็มี
แสนเจ็ดเนาะทุกคนเนาะหมูตัวเท่าไหร่นี่
เอาแสนปลายลูก
เก้าแสนป้ายวะ
แม่นแม่น
เดี๋ยวมืออ่าออกรถกันนะทุกคนเนาะเป็นสิซื้อหมูไปเฮ็ดกิน
แสนปลายก็รุดอยู่ลูกตอกบ่ต่อ
สองสามมื้อเพื่อจะสิมาเอาแต่ว่าลองถามมึงซื่อๆ
แม่นแม่นได้ได้ลูกได้
ก็ขายเป็ดขายแบะจะได้เฮือนหลังบักใหญ่เนาะ
โอ้ยเขาไปเรื่อยเอื้อนเพิ่นเอื้อนบ่หรอกเอื้อนเขาลูก
เฮือน เฮือนเจเหลืองเนาะบ่แม่นเฮือนดอกพระราชวังอะนะ
แต่เด้อไอ้ลำดอกเก่าเด้อข้าวตัวซอยเด้อเด้อ มันยังมีอีก
ข่อยกายห้านนะมาแต่เขาก็มาห้านเจ้าพี่
ฮะ
ข่อยกายห้านนะมาเขามาห้านเจ้าพี่
แม่นบ่แม่นอันบ่มีว่าจังมาอันนี้
เด้เป็ดมีอยู่สองสามตัว
มันเป็นเพชรหลายก่อน
โอ้
อ้าวลำเลือกเก่าคาตัวซอยอยู่ดีแม่เด้อเด้อ
เอาสาธุเอา
ขาดดอเด้อนะ
จัดหล่อเนาะแล้ววะ แต่มันซาดหล่อเนาะบักหาภาคมึงเลยแล้ววะโอ้จังสันวะ รถพ่วงล่างมาใหม่ทุกคน รถคันนี้ก็มีคนถามซื้ออยู่สามสี่คนพุ่นนะเออเจ้าสิออกรถใหม่จะบ่ขายบ่คันนี่ตอนไปสินเสือตอนเขาไปจ่ายโปะเงินเห็นนะก็บ่อยากขายว่าสั่นว่ารถ ไปห้างซื้อรถก็ถามมีแต่คนถามซื้ออืม มันขายบ่ได้ดอกผู้รถ พี่เองเนาะมันก็ได้ขายมา ซื้อก็บ่ได้ ตอนซื้อสองร้อยแปดสิบปลาย เดี๋ยวนี้เจ็ดแปดร้อยล้าน
อาบิ๊ก
ขายกับกำไรงามแต่บ่ได้ขาย
อาบิ๊ก มาบิ๊กแบบนี้
อันใดถ่ายโอ้หูบันดาไปถ่ายเนาะเฮ็ดพาสปอร์ตเตรียมจะไปกรุงเทพ รอบ่ รอเว้ย เดี๋ยวกำลังจะไปหาบาวเจียสล็อตเนาะทุกคนเนาะมือสังหารเป็ดเฮา โอเคโอเคเจอกันอยู่เพื่อนบาวเจียเด้อ
เอาไว้ไว้ไปมาเจ้านี่
มาฮอดบ้านบาวเจียเนาะ โทรบอกเพิ่นบ่ฮอดฮอด ห้านาที อาบน้ำก่อนว่าซั่น
ไหว
มาเลย
ไหวขนาด
ผมโลบอยากหาว่าเลยเนาะบาวเจียนี่
ตาเอาโต๊ะกินนี่แล้วว่าอาบน้ำก่อน
มาเนี่ยมือไวใจจรวดเนาะบาวเจีย
บ่เป็นสองนาทีมึงบ่จัก
ยับให้บาวเจียเนี่ย มือสังหารเฮา โอ้หัวหน้าโตจะไปใส่คือบ่เห็น
ไปกับผู้สาวที
อะแล้วไปกับแฟนที่หรือว่าไปกับผู้ใหม่
ไปกับแพ้
โอ้คิดว่าไปกับผู้สาวคนเลย
โอ้ยแล้วอาบอยู่
ใช่
อ๋อน้ำหอมกลุ่มเลยไอเจีย
ไปอาบน้ำพอแล้วเฮ็ดอะไร
คืออาบไว้เถอะวะ
อ้าวไหวเถอะ
ไม่ว่าอย่างเนาะ
โอ้แม่โตแล้วหอมอยู่
เยอะ
ซักเครื่องก็อาบเลย
ตัว อืมจีมันไหว
บ่อนจอดรถของภายในเจียนี่มันเป็นอีสังนี่
ห้องโปรแก
เขาเขตบ่อนจอดนั่นนี่บ่เข้าใจ
ว่าดินเนาะ
เขาให้เช่าบ่
บ่แล้วดินเราเองแล้วก็ดูร้านเราตีมาเฮ็ดเอาบ่เก็บเงินเอา
ฮะแหละไผละมาจอดนั่นน่ะรถแบบนี้นะเขาไปใส่
โอ้
พอตลาดคือตลาด
เขาตลาดวะ
โอ้ย
อืม
โอ้
โอ้ยบอนจอดรถ
คันหนึ่งสิบพันสิบพัน
อืม เออก็ได้เลยเว้ยมือหนึ่ง
โอ้ยเท่าไหร่เท่าไหร่
อยู่ซื่อๆก็เฮ็ดไว้เนาะ มื้อละแสนสองแสนเอาไปแล้วมัน
เออ
เออก็ได้แล้วเว้ย อันละสิบพัน
ร้านดีร้านเราที่มาเก็บเอานิดหน่อย ดูโชคมาเก็บเอา
เจ็บ เอา
ว้าวน้ำหอมไอเจีย
น้ำหอมจากอันนั้นผู้ใดยังเกาะ
กูสามหมื่นนะ มาจากวัดนะ
ออสเตรเลียผู้ใด
เมสัว
อืม
เอ้าน้องเราเนาะ
โอ้ โอ้
สองขวดนะ
บ่ บ่ได้เขียวเอามาแบ่งคนที่จะขวดหนึ่ง สิซื้อเอา
ถือซื้อเอาตัวนั้นกับเพลง
น้องเจ้าอยู่พุ่นบ่หรืออยู่พี่
อยู่พุ่นแหละ
โอ้
น้องไอเจียได้ได้ดีเลย
อืม
ก็มีผู้เดียวแล้วขำเฮือนกัน
อืม
ได้เบิ่งเฮ็ดเทือนแล้วลังบักใหญ่นึงเนาะ
นี่ลูกเหรอบ่
ยังยัง
ได้ผัวออสเตรเลียกับคนลาวเนี่ยแต่เขาไปอยู่ออสเตรเลีย
คนลาวอยู่แล้วแต่เขาไปอยู่
โอ้ ก็ได้
โอเคทุกคนเจอกันเฮือนบ่าวคำน้อยเนาะ บ่ทันฮอดไซดอกทุกคนไอเจียว่าเห็นเห็ดปวก ใช่เห็ดปวกนะ โอ้ว้าวมาล่มมาเล่มาลอยหลาย แม่นบ่วะ เห็ดปวกเขาก็เอาแต่ว่าบ้านนี้นี่
บอกให้มาเฮ็ดช่างเหลือง
ว่าไปเลยไอเจียก็ได้ ใส่
บ่ได้หลายหรอกพุ่น
บ่แม่น
เฮ็ดจังซั่น
โอ้
ให้ได้เป็นพุงอยู่พุ่น เฮ็ดจัง
เฮ็ด
เวียน เฮ็ดเฮ็ดแกหน่อยบ่อืม
เฮ็ดผู้ขี่เราก็จะแล่นมาหกเจ็ดลักเพื่อมาเบิ่ง
ตัวเฮ็ดเนี่ย
โอ้
มันหลายอยู่เนาะ เฮ็ดบวกงู บ่
แล้วก็จะแล่นมาไปหกเจ็ดลัก
เฮ็ดจังเฮ็ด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 
กินแบบสักใต้เขาซะเนาะ เจียแต่ว่าค่อยเลย
โอ้ว่าเฮ็ด
เรากำลังแปลงเฮือนเราจนโดดลงมาแล้วว่าโอ้เฮ็ดปวก คันเฮ็ดปวกเจ้าต้องห้ามห้องในบริษัทเขาสิมาเอา
เฮ็ดบ่จักอยู่ดอก
โอ้
มันบ่แม่นติซั่น
สายตาดีแท้ๆว่าเฮ็ดเป็นพุ่มอยู่ว่าซั่น
ป้าบอก
อืม
พ่อแม่ซื้อยาหลายอย่างเนาะให้บ่าวคำน้อยทุกคนเลย คันเดมาเนี่ยต้องเสียภาษีแหละออกเฮือนเถื่อหนึ่งเบิดสองสามล้าน นี่ก็ซื้อบ่จักข้าวบ่จักน้ำบ่จักของกิน
ดินบอลเนาะ
อืม
ทางกันเลย
ต้องดินบอลป่าเนาะ
มึงจะให้รถกูมาเด้อกูสิทังแมนเบิดแถวนี่นี่
อืม
นี่ต้องค่อยๆไปเดี๋ยวนี้นี่รถมันต่ำ
ปล่อยปล่อยไปตั้งต่ำ
โอ้ย
อย่าต้องดูป่าบ่
อืม
ได้รถคันใหม่มานี่คือสิบ่จับ
ไอ้บ่ข้าวนี่
ด่าด่าไป
อย่าปากบ่
มันหลายอยู่
ได้รถคันใหม่มานี่คือสิ บ่จับเลยนะคันนี้นี่
เดินอยู่นะ
มันต่ำนี่ น่าจะขี่ได้ในเมือง
ขี่แค่มัน
ทางไปนี่มาบ่ได้เลยแหละพ่วมล่างรถเดี๋ยวนี้โว้ย ล่างรถก็ใช่
โอ้บนนี้มันเหลียวบ่ได้
อ่ะ
ไอ้เหี้ยกูเตือนเดี๋ยวจะเดียวนะสิ
ลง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 
ลงลงลง
ลง
น้องได้นะ
ไอ้เจีย
ลง
เจ้าหันลง
แล้วสิลงลง
ข่อยก็สิลงคือกันนะ
เอาเจอกันเถอะมาทำหน่อยนะทุกคนเนาะ ทางกันยากบ่จักสิขึ้นได้หรือบ่
โอ้เปื่อนนะตา
มาลงหน่อยจ้ะ
อืมบ่ลง อันนี้นะ
ได้หลายอย่างเนาะผู้เอากิน
เอาแบบนี้
หัวอาหารปลาเอาน้ำก้อนเห็นบ่ โอ้ บักห่านะก็ได้ บอกอยู่อันน้ำก้อนก็บ่เอาให้ซ้ำไล่เงินแล้วบ่จักก็บ่เอาน้ำก้อนให้ อู้ขี่ดากปึงเอ้ย พี่พี่ด้า นี่ซัดใส่ถึง เอื้อยเนาะมา เลยให้เพิ่นมาหาน้องชาย เมื่อยอีสังย่างขึ้นมันก็บ่เมื่อยเด้ มาพี่มาพี่ อืมมักหญ้าติดสูงเลย ย่างมา ได้ยังหั่น
แม่บ้ามาตุตกป่า
เกลือป้าบ่
อืม โอ้ยมาเบื่อน
เปื่อนแต่เนาะฝนตกเด้
คอยคอย
เห็นมันบ่ คิดว่าลงแดงเลย เขา ข้างนอกมีข้าวเหนียวบ่ ฮะ ข้าวหนึ่งแล้วหั่นใด
เลี้ยงกินสิเขานี่แหละ
สิเกลือบ่เค็มเบะ ดังไฟต้นน้ำร้อนไอ้เจีย ปลาใหญ่เหรือว่าปลาด้ามาเจือปลา
เลี้ยงดู
ใส่ปลาเหมือนเบิดแล้วบ่จัก
อ๋อหาที่ลูก
ด้าเอาพี่ด้ามาเจือปลาพี่ เอาหัวอาหารมาต้า โอ้ น้ำขุ่นว่ะ มาได้ไงสิต้มเป็ดใช่ไหมได้นี่
ไม่เป็นไร
เข้ามา ย่างเข้ารถเออ เด เจียปลาเนาะ
เกลือนะ บ้า บ้าเดือ
อ่ะ
บ้าเดือ
ปุ๊บใส่เดี๋ยวกระเจือมัน
เขาวิ่งเขาทางไหน
เนี่ยอยู่ว่างขางตัวนี้ก็ได้
โอ้ยเด้
ถิ่มลงในหลายตีเลย โอ้ปลามันหลายว่ะ เออวานลง โอ้
โอ้ย
โอ้ พอใหญ่อยู่
ไงเลย
ได้ยายาเฮ็ด ยา ตะกี้มันได้เลยนะ
โอ้มันเห็นระบบน้ำล้นอีกนะเห็นว่าหาทุกคนเป็นระบบ เวลาฝนตกแห้งแหละน้ำมันจะบ่ล้นออกปลาจะบ่หนีไปใส่เนาะเพราะมันไหลออกทางนั้น
ใช้ได้เกินนะ อ่ะอ่ะ
วางทางพุ่นนะจ๊ะ
อ่ะไปเลย เดือบ้า กินได้
ออกมาเด้อตาฮ้อนแท้ๆตกน้ำเด้อตา ตา ออกวะ จะออกเองเด้อ ออกเป็นบ่ ออกทางนี้เด้อ ฮ้อนแท้ๆเนาะคิมเบะกินข้าวบ่เบะ เฮ้ยบักห่าแซดบ่อีเทิงซื้อน้ำก้อนนี่ บอกเลยน้ำก้อน เพราะเราบ่เอาให้ โอ้ ผักขะแยง ผักขะแยงล้วนๆนี่ทุกคน ผักขะแยงเด้อนี่ แกงเส้นหน่อไม้นี่คักสุด คักสุดผักขะแยง แล้วเสร็จเลือดแป้งเป็ดนะทุกคนเนาะ แต่ว่าขั้นตอนขาสิบ่ผ่าทุกคนเบิ่ง มันสิติดเหลือง เอาเดี๋ยวสิทำการลงมือเฮ็ดเลือดแป้งก่อนบัดนี้ ตอนนี้ก็ฮอดขั้นตอนอ่า
มาพี่ทางพี่
บ่ทันซอยเนาะ กำลังปิ้งเนาะทุกคนเนาะปิ้งแบบลาวๆเลยว่ะ มันแซ่บบ่ปิ้งสิเหอะบ่มีเหล็กปิ้ง
บ่มีเล็กปี
แล้วก็มาเบิ่งเลือดโอ้ยแสดงว่าเอาเป็นอยู่เลือดยังอันนั้นอยู่
บ่แม่นละปาดเลือดแล้วเพิ่มใส่บ่
นี่ก็ได้เอื้อยเนาะมาล้างถ้วยเพราะว่าเพิ่นไปทำงานอยู่ไทยเพิ่นว่า
เวลา
คันล้างถ้วยล้างหยังนี่ยายาสีญาติเพิ่นว่า เพิ่นอยากเอาวิชามาโซ่เด้เพราะว่าเพิ่นล้างถ้วยอยู่พุ่นเด้ ล้างถ้วยอยู่พุ่นก็เลยแบบ มานี่ก็เลยแบบเอ้ยต้องได้ล้างว่าซั่น
เอาน้ำมันใส่เด้อ
น้ำไม้สุ่มบ่นี่รู้ว่าน้ำไม้ยังมีทำน้อยเฮ็ดนี่
น้ำไม้ดองน้ำไม้ถุง
มันบ่สุ่มบ่
บ่สุ่มกระตั้งหาก
มันคือหน่อใหญ่เนาะไปเอามันใส่วะ
จะสมก็มีนี่
ลักเอาบ่
จะสมอยู่นี่
บ่ทำน้อยก็ยังมีชีวิตอยู่เนาะเพราะว่าเห็นหลายคนถาม ว่า คือบ่เห็นถ่ายคลิปมาเด้ไปตั้งกล้องโคโลอยู่พุ่นเลยกูคิดว่าอีสังกูคิดว่าเสาหลักเมือง
เปิดแล้วบ่ล่ะเปิดแล้ว
ก็ถ่ายในที่แหละ ถ่ายก็ตั้งอยู่พุ่นก็เว้าก็ว่ากันไป
มาไก่กูเผิงกูไม่เห็นเลย
ก็ใส่ซื้อคลิปนั่นนี่แบบให้เขาอุ้ยแม่นบ่วะ
นี่แหละค่าตั้งกล้องก่อน
พี่ชายจะออกรถใหม่ ว่าจะเอารถเก๋งให้ผมก็ว่าไปติเนาะ เขาก็อุ้ยแม่นแท้บ่ เขาก็ว่ากันไป มื้อนี้ได้เซียนเห็ดเลือดแป้งเนาะมาเห็ดเลือดแป้งให้กิน เบาคำสีบ้านพีนบ่ได้เห็นหน้าดนแหละ
น้อยเลยวะ
บ่เห็นหน้าดนแหละคิดว่าเครียดกันบ่หรือว่า
บ่ได้เครียดค่า
พาไปอันน่ะบ่
ค่าหมู่คู่มาเยี่ยมยามมื้อนั้นก็หมู่มาก็เลยว่าโอ๊ะ บ่ได้พาไปนะ
มันบ่
สวัสดีครับ เครียดอีหยัง
เครียดหั้นแหล้วคิดว่าเอ้ยหาบิ๊กออกรถใหม่
บ้า
บ่บอกกูอีก
เอาที่สาสิเอาคันนี้วีออสมาเปลี่ยนเอามาเทิร์นออนซีวิก
เอาทำไม
ตื่มกูได้หมื่นหนึ่ง
ขึ้นมงก่อนเว้ยโดดมึงซื้อเถอะก็
น้ำน้ำมันคือคอยจ้ะ
มาสิบสี่
สิบสี่ กูไปถอกมีแต่หาพันหนึ่งกูกำไรเด้นี่พอกูไปปิดหาพันหนึ่งเด้
เออ
กำไร
แกงนะ
กำไรอยู่สินะ
นะเนาะ
เดี๋ยวขึ้นมึงก่อนเดี๋ยวไปนอนขึ้นมึงก่อน
เขา
เออมีแต่ปรึกษากับลูกกับเมียเบิ้ง
โทรใส่เบาก้อยก่อนเนาะ
ผู้เฒ่า
ตัวนั้นแหละ
เบาก้อยนี่ก็โทรกับบ่หับจักไปจังใด
ปิดเด้ปิดปิดแจ้งเตือนเด้
นอนวะ
ถ่ายไรนะ
นอนจะสี่โมงกับพันตื่นอยู่ เออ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 เดี๋ยวกูไปแล้วก็เงียบเลยเดี๋ยว ฮัลโหล
เด็ก
โอ้ย
เออจะตามไปเดี๋ยวแบบ
อยู่ไส โอ้ยยัง
อยู่ห้อง
นอนเชิงกันอยู่บ่จัก
โอ้มีแห้งบ่ได้มันกี่ปีเด้อ
บ่ได้นอนนั่งเล่นซื่อๆ
นั่งดินจะได้มืดบ่มืด
ธรรมดาที่ไหนนอนหน่อย
อยู่ไสนี่
เอามาที่อยู่เฮือนห้องน้อยนี่เขากินเลือดแป้งคือขับบ่าวคำซีก็มาอยู่นี่ ล่างรถใหม่เด้เพื่อเอามาจอดไว้อยู่นี่เลยนะ
ไม่ใช่รถมึง
กินเป็ด ฮะ
ใช่
เอากระมาตี
น้ำเต็มระบอกพวกสิหมอด
เออเออเอออลิตายังออกไปนอก
ถือไผ่มานำ
ที่บ่าว
ฮะโอ้ไผ่
ไปไปถ่าย
อลิตายังออกไปสื่ออะนะ
โอ้ยคือสิบทันนอกเสียนะ
นอนมาถวาย
เออมามามา
เอ้าเอื้อยเรามาแต่ซะ
ให้โอ้
มาแต่ไทย
มาแต่ไทยพุ่นแล้ว
ขี่รถ โอ้มันขี่น้ำกันไหนบ่ฮะ
เออเออเออ
มามามา
อลิตามา
เด้อบันเด้อ ให้น้อยขี่น้ำไหมเด้อ
จะหน่อยมาเนาะเบาก้อยกะตื่นแล้วแต่ว่านั่งดิ่นอยู่
รถตัวนี้เท่เว้ยรถใครตัวนี้ รถที่ซื้อใหม่บ่สีขาว
เดี๋ยวให้เบาคำซีเห็ดเลือดต้องเนี่ยคำซีเลือดเลือดเลือดมีขน
อยู่วันไปขี่รถหัน
ฮะ
เลือดมีขน
โอ้มันด่าเท่เว้ย
เลือดมุงนะ
เท่เนาะ
หลังมุง
รอขนาด
เออต้องเอาก็ได้
เออถ้าได้ไปแจ็คมันใต้มันยังอะไปเจ้ามันมาก่อนมันบ่หอด
โทรศัพท์มาวันด่าผม
นะ
ตอนนี้ก็แล้วเนาะทุกคนเนาะ
เท่
เลือดแป้ง
โหยแล้วบ่เนี่ย
อันนี้ไปเลย
กล้ามปั้นเอาซิวซับ
โหยแล้วบ่
ร้อยยืมในที่โทรศัพท์ถ่ายสตอรี่นี่ติยัง
ห้วยเลยแล้ว
น
แม่
ี่
ใจเด้อยังแม่เด้อ
เนี่ยว่าอยากกินเลือดแป้งว่าซั่น
โหยตะไคร้ใส่
กินอยู่ห้านทำบ่แซ่บเลยนะเลือดเย็นเขาผักกระดูกเสียน้ำ
มันจะไม่ลาย
เอาพอ
เธอเออเออเธอต้องจะกินอยู่บ่
กินแล้วเนาะกระสันบ่น้ำดอกเดือดแปลงกระสันไปหากระตูอยู่รักสี่แล้วยังน้ำเดือดแป้งนี่แหละ
คิดว่าสิบ่กินเลือด
ใช่น้อยเถอะ
ไอ้เจี๊ยบตัวนี้พอแล้วเจ้าเด้อ ใช่บ่
เอาถั่วลิ้นมา
หายอยู่น่ะคือเก่า
ถั่วลิ้นถั่วลิ้น นี่ตานี่ก็กินเลยนี่เดือดแป้งยังไปสนได้
บวงได้จ้ะ
ตัวนี้โหยครั้งหนึ่งเด้อ
ไอ้ซี่เพิ่นบ่กินหมกถั่วลิน
มันเสีย บ่บ่ต้องเห็ดถึงมือ
กินอยู่
เกี่ยวเขา
นี่
เดือดแป้งกับเขาเมียวะ
โอ้ดีอยู่พิจารณา
ก็ขับตัว เอาไปจะเพิ่มก็เพิ่มเอา
ผู้ จนบุติงจนบุมีน้ำเพื่อดนะ
โอ้กามขนาดเนาะ
ว้า
ขอยเห็นก็บอกโต้ไผกล้าไหมเจีย
จะว่าเขาอยู่ใส่สันเจียวจะว่าเขาอยู่เชอยู่เวียงบ่
จะเห็นกล้า
คนว่าเจ้าคนในเมืองใด
เบอร์เนาะ
เอาว่าอลีเขาเป็นคือเพิ่นคนหน่วยผีคนหน่วยผีนี่มันว้ายตายเลยเนาะ
ใส่ละบวง
มาเดียวกันหอยเพก
อาเมนซะบอกว่าลี
เออ
มามาลงมา
ใด
อ่าเขาตัวเป็นยังบ่
อืมสาวอันนี้คือว่าเพิ่นก็มักคนงามมาเลยเนาะ
บ่บวงบวงใส่จานใส่จานลงมา
เนาะ
อ๋อที่หมักคนเสย
คือว่าเพิ่นสิบ่ได้งามปานนี้
นั่นแหละ
เจ้าไปมักมันเสยเนาะ
เลือดโอ้สมาแดดใช่ปะ
ไปมักเดี๋ยวจะได้
เนี่ยไปพูดตีว่าผู้
จะได้
เธอทำเสน่ห์ใส่เขาใช่ไหม
นี่นะยับมา
แม่นขอยานอยู่
มาติละ
สุดเด็กเลยนี่
คนที่ไหนมักไหนขึ้นง่า
โอ้ยบอกควายขี้ไล่สรุปวันนี้
คนงามมักไหนขึ้นที่ได้
ไอ้ซี่จะก็ขี้ได้หั่นแหละ
เอาให้แน่หยอกสิบัว
เอาออกไปไป
ยอมรับว่าก็โดยดี
เออเจ้ายอมหับในความเป็นจริงเลยเบิ้ง
ป้าบุญไป
ได้คือไส
เจ้าได้คนงามหันเจ้าคาราบา
เป็นไหนำกะกะ
เอาจาน
แต่ละมื้อ
งามเลย
เอาบวง
บ่
ค่ะเจ้าทำได้อีก
บวงบังเน่า
บ่ให้จะได้ฟ้ามือหยัดของโกคูเนาะ บ่ให้
เพี้ยเลยดิ
คำหน่อยลงมาติละ
ตักต้มอยู่ตักต้มอยู่
เอา
ตัวนี้จานนะตัวนี้
เอาคำหน่อย
ใช้แล้วมาพริกกะปิกะเปอะบ่มีบ่
มาติละ
ดูถ้าจะเดือ
เออ
หมักทั่วก็มีเด้
มักทั่วก็มีเท่านั้น
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
บ่พริกบ่มีบ่
กุ๊กไก่
ฮะเด้กะปิฮะ
แอมหน่อยแม่นะ
บ่พริกบ่มีบ่
ไปเอาเลย
มันสีออกมาแล้วนะก่อน
มีบ่พริกก็ซำบ่ว่าแล้วแหละ
นี่นี่นี่กะปิอยู่นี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 ่เจ๊เสานี่มาดิ
มาติละทากุ๊กน้ำจะกุ๊กเห็ดบริกินกุ๊กอยากหายได้นี่
พริกไม่มีบ่พริก
เนื้อเห็นอะไร
มันในมือแน่นตายใหม่ๆบ่
พะมีบ่พริกบ่
เอาบวงมานับเนี่ย
เจ็บดอก
ฮะ
บีบบักนาวใส่โลตะ
บวงได้แล้วบวง
ขาเสื้อโลก
มา
ใส่กับต้มสเต็ก
เงา
ผักบัวกับบัวซอยใส่น้ำตุ่มก็ได้
ที่นี่พริกผง
มีหกบัวนะ
เอ้าบ่วงคอยปะ
ปีตาเรือใบ กะปิตัวอื่นก็บ่แซ่บอีกนะฮะ
สดน้ำแดงให้กันมา ได้กินบะลูกสดนี่เป่าเป่าเป่านี่พอซิมซิมมาเป่า
กูมันมากะปิเวียดได้กู
กะปิซีน่ะก็แสบคือกัน
เป่าเป่านี่
กะปิเวียดนะฟ้าแดงครับ
เออแสบคือกัน
มาติ
โทรศัพท์ข่อยซะบ่
ได้ทาเดียวนี่บ่นี่
มันคอยนะ
เออ
เออ
โอ
เออถ่ายเที่
เอาบ่
้
ยงแล้วเนาะ
มาติละทำน้อย
เด้พวกพริกพวกพริก
ตบมือลงมาหรือว่ามาที่
มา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 
เย้บอกผีเอาเนี่ย
บีบางนาวใส่แล้วบ่นี่
ดีเจอแล้ว
มาเด้อ ข่อยน้ำเลือดแป้งนี่แหละ
โอ้มันกินนี่เป็นเดือนแล้วปะจ๊ะเปิดแปลงไอเดีย
เมื่อถ่ายสตอรี่
มันบนเดือนกูบริกินเป็นปี
ดุนแล้ว
ข่อยปีหนึ่งกู
เขาเขาไอ้เจ๊เขา
ครับเดี๋ยวเราอยู่แล้ว
เออยืนก็ยืนยกเขา
อืม
ยืนเอากินแบบทหาร
อืม เดี๋ยวหาอะไรกิน
จับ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 
แต่อีแรงลงเนาะ
ก็ไม่ท้องขามันยังยืดเถิง
อืม
บ่ถาเดียวแล้วครับ ยับมาอีกเฮ้ย
เดี๋ยวมันยังผักยำยำยำ
มันจะงาม
เสียไปดีนี่แหละ
ไม่ต้องกินดอกเนาะเจ้าค่ะ
เออกินก่อน
เจ้าสาลังสวยซะ
ไม่ด่ะ บ่กินบ่
ได้ละบวง
เลือดแปลงมาดิ
เอาบวงขอหรือบวงเจ้านี่
ของข่อยตัวนี้เอามาสั่นเป็นยัง
เอาใส่ของพระท่านสดดอกอ่ะ
เอา
อืมยิ่งบัวก็ได้
อืม
อืมดัดบวงกันก็เป็น
สองคนน่ะ
เฮ็ดดีบางทีกันเลย
อืม
ใช้ดับบักหนาวมา
มาพริกต้องมาพริกน้อยๆเนาะ
นี่อะโก้ย
นี่แน่อยากโซลีลาตัวบ่ได้นี่อ่ะอ่ะอ่ะ
เขียว
เอาไปตรงพุ่นแน่บักถั่วเนี่ยเอากัด
มาหากล่องกลม
อืม นี่เดี๋ยวพริกข้างหลังเลยบอก
อืม
โอ้หนังยังกันใช่ไหมคือกันเสีย
เป็นเด็กเป็นเล็กทำไมกินเลือดแปลง
อืม
บ่าวน้อยว่าแซ่บบ่ได้กินดนแหละ
แสบเนาะ
บ่สีหยัด
อืม ให้บักนาวอยู่สะดวกบักนาว
โอ้หยัดเป็นหยัดว่ะ
ครับบอก
ขอโทษเนาะสำหรับคนที่บ่กินดิบ
นอนบอก
คนมีก้าเนี่ยเขาก็กินคือกันแต่แปลงกันเขาก็เฮ็ดกินคือกัน
นี่เลย
แต่ว่าเขาบ่ค่อยกินอยู่พุ่นเป็ดมันแพง บางเขตก็เป็ดตัวหนึ่งหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบ
ก็อีต้นบักกุ้งและเลือดได้
แล้วแต่บางเขตที่มันแพง
กุ้งจมอยากเลือดเป็ดอ่ะ
ซื้อแบ่อยู่บ้านเฮาได้เป็นโตเนาะ
อืม
จมมาเถอะเถื่อเป็ดเป็ดเป็ดมาจะมันได้กินอยู่บ่
มักทั่วก็จะเป็นหน่วยไง
มาแปดสิบก็ได้แบะสองตัวพู้นแหละ เป็ดตัวหนึ่งนะ
เขาอยากต้มเป็ดมันวะ
บางบ่อนก็เศร้าหา
มันได้กินบ่เป็นได้
มันขึ้นบางบ่อนเนาะอยู่พุ่น พออยู่ไม่กล้าเขาบ่ได้เลี้ยงทั่วไปนะ
เจ้าก็กินคือกันเนาะ
กิน มันกินไปถีบสีละมาเหรอ
เฮ็ดเองนี่คักกว่าในเดือดแปลง
เอาใช่ไหมเนาะ
นอนเรียบร้อย
ที่ว่าก็แซ่บอยู่แต่มันเย็น เสียตู้
อืม
เยอะฮะนี่บ่ได้มั่นใจว่าเป็นเลือดเป็ดนะ
อืม
เลือดหมูที่บอก
ส่วนจะเป็นเลือดหมู
เคยกินมาแล้วเจ็บท้องมานั่นอยู่ฮะ
เหมือนข้าวปุ้น
เป็ดนะเขาเอาแต่ซีนมันเขา
เขาบอกอีหลีได้
เขาบ่ได้เอาโอ้เขาบ่มี
ปนกับเลือดหมู
อืม
หรอกจะเอาเลือดเป็ดเบิด
อืมมันสิไปเห็นได้เนาะ
ข้าวปุ้น อืม
จานละสองแสนถูกบ่
ผู้ดีรู้
อันนี้จานสาวพันตะกี้เดี๋ยวนี้เท่าไหร่ห้าสิบประจัก
ใช่ดิ
มันดามกินข้าวแล้วบ่นะ
กินน้อยนึง ขอพัดมา
บ่อยากถ่ายไลฟ์มาตอนตอนกินทุกคนเพราะมัน แดงจึงคือนะ บ่โตมาบ่ทันซับ คาพาแผ่นไปดินอยู่
มาเลยบ่
ก้อยว่าจะได้ก้อย
กอยโทรไปยังภาพมืดๆอยู่
อืม
ยังอยู่บ่อนอยู่
<laughs> อืม
นี่ก็คือเป็นนั่นแหละ
โอ้เจียเหือแตก
เครื่องของ
กินเลือดกับเขา
อืม อืม
ต้มนี่กะ
ต้มต้มมะลิเนาะ สิแหนจะได้
กินไม่ได้
เหรอ
กินหลายคนมันถึงแซ่บเนาะ เลือดเป็ด
มันก็สิบานงามค่ะ
ปล่อยจำปอบก็บ่กินสับมังนาว
ตัดไป
อืม
มันจะนั่นแหละแล้ว
มืออ่ะผัดวะ
เอาเงา
ไปนอนแล้วฮะ
เอามาใช้ห้องน้ำ
นอนโอ้ยจะรอยแม่กินแดดไหมคะเมื่อ
กระโดดไปทางหน่อยค่ะไปเลย เอาตัวลงมา
เบิดเนาะทุกคนแป๊บเดียวเอาบ่ถ่ายให้เบิ่งเห็นดอก เดี๋ยวสิกินก่อนบัดนี้
สิบ่ทันเขาอะไรเนาะ
เอาบ่เจียมุมเลย
อืม
น้องจานหาย
อืม
อืม
กินแล้ว
เอาไป
เอาละ
เออคือบ่
อยากถ่ายหลาย กำลังสิเมื่อเนาะทุกคนเนาะแต่ว่าสิไปแวะ เบิ่งก่อนบางเทื่อมีอ่าแนวกินข้างทาง ก็ได้ให้ไปเฮ็ดกินแรง เอื้อยก็สิไปนอนยามมื้อนี้ มามาเบมา ขอเพื่อนก่อนสิ
เออตัวแรกแบบ
รถฮักกะล่างเออ บอลนี่คือว่างึงว่ะ
แล้วโลดอยังวะ
โอ้กิบลุด
ไปแล้วไปเลยมึงอ่ะไปมึงอ่ะพร้อมกัน
เอียงวะ
บ๊ายบายนี่ตี้บ๊ายบายหน่อย
หลอกไม่เด้อ
โอ้นี่มันหลอกตัวนี้
นี่
เอามา
จ้า
เอามันหักแล้วนี่ไล่มันเกาะหักเอาไปปะ
มันจะไปหักเรากูบริตำ
น้อยไปขี่ น้อยไปขี่รถคันบาวสี มันด่าขี่คันนี้เด้อ
รถมีเส้นยางโอ้มัน
เปิดรถก่อน
มันต้องเกาะบนนี้ ไล่เกาะมันอัน
เปิดรถให้แด่
ไล่เกาะมันหลุดซื่อๆนี่ เอาขึ้นไปขึ้น ลงกว่าน้ำมันบดิคุ้งเด้นี่
พุ่งไปถึง
เหมือนน้องกูจอย
พุ่งไปประท้วงคนสิลงน้ำเจ้า
เออนะเหมาะสมบักแป๊กะลง
เดี๋ยวขับรถก่อนเนาะทุกคนเนาะ ตอนนี้ก็มาฮอดบ้านแล้วเนาะทุกคนเนาะ เดี๋ยวสิปิดคลิปเลยซะฝากลงคลิปให้ทุกคนเบิ่ง ทุกคนต้องถารุ่นเนาะเมื่อเขาเอารถมาส่ง สิประมาณ บ่ ทิศนี้กับทิศหน้า เพราะว่าถ้าเขาแลนเอกสารก่อนเนาะ ทำอิฐไว้สิเอามาแลนเอง ติดป้ายติดเป้ยจังหนนะ ก็เลยแบบเอ้าให้พนักงานนั่นนี่เขาเฮ็ดให้เลยซะมันจึงสะดวกสบาย เอามาปุ๊บมีแต่ถาขี่เลย ไปจะได้ก็ฝากติดตามฝากขอบใจเบิดทุกคนเนาะที่ อ่า support กันจนมาฮอดทุกมื้อนี้ บ๊ายบายเด้อทุกคนเด้อเจอกันคลิปหน้าเด้อบ๊ายบาย แดดขนาด ทั้งแดดทั้งเปื้อนทั้งหก เดี๋ยวมื้อแลงทีมงานมาดิดน้ำอีกเนาะบอนซุ่มแซว
เปิดได้นี่บ่เปิดบ่หลังบ่ได้
ไอ้เจ้าคือไปทันฮอดอยู่วะ
เปิดตัวนี้บ่
นี่แหละ บ๊ายบายทุกคน